สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะ สิ่งที่เรามักจะเจอกันเสมอก็คืออาการท้องเดิน ธรรมชาติบำบัดมีคำตอบให้เสมอเป็นเพียงว่าบางครั้งเราไม่ทราบและเราไม่รู้จัก ก็ทำให้เราเสียโอกาสในการที่เราจะดูแลสุขภาพ แล้วก็จะต้องไปซื้อยาแพงๆมาทานกัน จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยค่ะ ดิฉันเองเมื่อวันซืนนี้ค่ะ มีปัญหาเลยว่าหลังจากทานอาหารเย็นเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ช่วง4 โมงเย็นเนี่ยปรากฏว่าตกดึกคืนนั้น2 ยามครึ่ง ก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีก้อนลมค่ะมาจุกอยู่บริเวณตรงนี้ แล้วก็ในท้องเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีการเคลื่อนไหวบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันเป็นอารมณ์หนึ่งที่ดิฉันเคยเจอก่อนหน้านี้ ก็คืออาการแพ้อาหาร บางครั้งเราไม่ทราบเลยนะคะว่าอาหารที่เราไปซื้อข้างนอกบ้านเนี่ย แม้ว่าเราจะคัดเลือกแล้ว แต่มันก็มีความเป็นไปได้ ที่มีโอกาสที่จะติดเชื้อและทำให้ท้องเดิน หรือแม้กระทั่งอาหารที่เราปรุงเอง ก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้น เพราะว่าอากาศร้อนเนี่ยค่ะ มันทำให้แบคทีเรียเนี่ยเขากระจายตัว แล้วก็ทำให้เรามีปัญหาเรื่องของท้องเดินได้ คืนนั้นค่ะ พอมีอาการแบบนี้ดิฉันก็รู้แล้วว่ามันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมีขั้นตอนของการที่แพ้อาหารคือจะต้องอาจจะมีอาการอาเจียนร่วมด้วยก็เตรียมเลย เบื้องต้นดิฉันก็กินยาหอมทิพย์โอสถ เพราะว่ามันมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมเอาไว้ที่บ้านแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ค่ะอยากจะบอกเลยนะคะว่าที่บ้านของแต่ละท่านเนี่ยค่ะ น่าที่จะเตรียมยาต่างๆเหล่านี้เป็นยาสามัญประจำบ้านเนี่ยเอาไว้บ้าง เพราะเพื่อที่ว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเนี่ย อย่างน้อยที่สุดเราก็สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ในเบื้องต้น แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ แน่นอนค่ะ ก็ต้องไปโรงพยาบาลสำหรับของดิฉันเองค่ะ ดิฉันก็กินยาทิพย์โอสถ ปรากฏว่าแก้วแรกเหมือนกับเอาไม่อยู่ กินแก้ว2กินแก้ว3แต่เว้นช่วงนะคะ เว้นประมาณ 15 นาทีก็กินแก้วหนึ่ง15 นาทีก็กินแก้วหนึ่งเสร็จแล้วมันมีอาการผะอืดผะอม ก็มีอาการอาเจียน หลังจากนั้นดิฉันก็เลยกินเป็นแนคลองกับวิตามินซี ซึ่งตัวนี้ค่ะจะช่วยล้างพิษในตับ ซึ่งปกติแล้วแนคลองเนี่ยนะคะ มันจะมีคุณสมบัติในการขยายหลอดลม แต่ถ้าเผื่อว่าเรามากินคู่กับวิตามินซีเนี่ยค่ะ มันจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถขับพิษจากตับได้ ในขณะเดียวกันค่ะ ก็กินคาร์บอน 2 เม็ด คาร์บอนจะทำหน้าที่ในการดูดซับเอาเชื้อโรคที่ตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารเนี่ยค่ะ ดูดซับแล้วก็ขับออกนอกร่างกาย เพราะว่าพอเราท้องเดินมันก็จะต้องมีการขับเอาของเสียออก เมื่อเรากินคาร์บอนลงไปค่ะ พอเขาดูดซับเอาเชื้อโรคออก เขาก็จะขับออกนอกร่างกาย แล้วหลังจากนั้นถ้ามีเชื้อค้างติดค้างอยู่ ดิฉันก็ใช้วิธีการกินกระเทียมไทย 7 กลีบ ปอกเปลือกออกหมดนะคะ เคี้ยวละเอียด กลืน แล้วก็ดื่มน้ำตามเล็กน้อย ซึ่งวิธีการนี้ค่ะดิฉันใช้ประจำแล้วก็ได้เคยทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะคะว่ากระเทียมไทยเนี่ยเหมาะสำหรับที่จะแก้ปัญหาท้องเดินที่มาจากปัญหาการติดเชื้อจากอาหารนี่แหละค่ะพอกินกระเทียมไปประมาณ20นาทีได้ทุกอย่างก็สงบเงียบ ในจานนี้ที่เห็นค่ะ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นกระเทียมจีน กระเทียมจีนเนี่ยจะกลีบใหญ่ใหญ่มาก นะคะส่วนกระเทียมไทยเนี่ยจะกลีบเล็กๆแบบนี้ ปกติแล้ว ถ้ามีอาการท้องเดินค่ะเราก็จะใช้กระเทียมไทยเนี่ย7กลีบนะคะตรงนี้ก็คือ3 4 5 6 7แค่นี้พอ เคี้ยวละเอียดแล้วก็กลืนเลย ส่วนในภาพที่เห็นตอนนี้ค่ะอันนี้จะเป็น คาร์บอนที่ดิฉันซื้อจากร้านขายยานะคะอันนี้จะมีขายทั่วไป เขาจะให้กิน 3-4 แคปซูลต่อครั้งดิฉันก็ทานแค่2แคปซูล แนคลองกับวิตซีนี่จะทานคู่กันค่ะ แนคลองนี่เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยานะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะเหมือนกันเลยแล้วก็วิตามินซีเนี่ยเราก็ใช้แบบ 1,000 มิลลิกรัม นอกจากนั้นสิ่งที่จะต้องเตรียมในช่วงนี้อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะก็คือยาหอม มีทั้งยาหอมเทพจิตยาหอมทิพย์โอสถยาหอมหมอลูกอินและก็ยาหอมอินทจักร จะมีผลิตกันในหลายๆผู้ผลิตหลายๆโรงงานนะคะคุณก็เตรียมหาซื้อเอาไว้บ้างนอกจากนั้นก็จะมียาหอมนะคะเอาไว้สูดดม แล้วก็เตรียมยาหม่องไว้ด้วยค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะฝากแชร์ต่อแล้วก็กดถูกใจไว้นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้มาพบกันอีก ติดตามคลิปนี้ไว้ค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่ายังมีอื่นๆอีกเยอะแยะในการที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพได้พบกันค่ะ